ได้ครับ รูนี้
พี่เต๋า ขอลายเซ็นหน่อยครับพี่เต๋า
โนโมโล
พี่เต๋า พี่เต๋า ขอลายเซ็นหน่อยครับ พี่บดินทร์ขอลายเซ็นหน่อยครับ
นี่
พี่บดิน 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 พี่บดิน
もうそろそろ
พี่บดินครับ
あとタイの
ประเด็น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  พี่บดินครับ พี่เต๋า พี่เต๋า พี่บดินพี่เต๋า พี่เต๋า
ประเด็น
ประเด็น พี่บดิน
ตบมือตบมือ
ขอลายเซ็นหน่อยเฮ้ย พี่โด
เฮ้ยร้องไปด้วยเหรอโอ้โหสุดยอด
โด
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
พี่โดขอลายเซ็นหน่อยครับ
決めた人サイドじゃなくて左ウィングにいた人、あの人。
พวกเราคือสิ่ง ท่าเรือ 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 ท่าเรือ
พี่เต๋า
นี่ถ่ายรูปรวมเลยครับถ่ายรูปตรงนี้เลย
ไม่มาเลย
ไม่ใช่ครับเดี๋ยวเขาถ่ายรูปรวมนี่เขาถ่ายรูปรวมนะครับ เดี๋ยวเขาหันมาฝั่งนี้ต่อ ถ่ายรูปรวมครับ
พี่ถ่ายกับบอสเหรอ
พี่เต๋า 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 พี่เต๋า
เดี๋ยวเขาเดินมา